จุดไหมคะ
ฮะ
จุด
จุดเลยเหรอ
จุดก็ยังไม่ต้องจุดหรอกมั้งรอจุดพร้อมเขานั่นแหละ
ไม่จุดให้รอจุดเลยครับ
อ่าเดี๋ยวถ้าเบิ่งอันมันหาได้ด้วยคนลงกันนะ
อ่า ครับอ่า ครับ
รับมอบเลยดีกว่า
วันนี้นะครับเราก็มา แสดงความยินดีนะครับวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดผู้ใหญ่เหมานะครับผู้ใหญ่ ยุทธศักดิ์คุณมีนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่หก
ใหญ่เทิดด้วย
แล้วก็ผู้ใหญ่เทิดด้วยค่ะ
ผู้ใหญ่เทิดเกิดพฤติกันป่ะครับ
ผู้ใหญ่เทิดด้วยค่ะ
เกิดวันที่สิบหก
สามวัน
วันที่สิบ
ผมมาสิบหก
อ๋อห่างกันป่ะ
ครับมาจัดวันนี้เลย
อันนี้สิบเก้า ก็เอารวมกันเลย
อ๋อ
ครับ
ครับแล้วก็
เดียวกันนี่แหละ
อ่า
เออ
แล้วก็วัน คล้าย วันครบรอบวันเกิดของผู้ใหญ่เทิดศักดิ์บุญวิเศษอีกท่านหนึ่งผู้ใหญ่บ้านจำปาดงหมู่ห้านะครับวันนี้ลุง
วันเกิด
ช่างประสนผักแล้วก็พี่นวัดแล้วก็ยูทูบเบอร์เราก็เลย นำเค้กนะครับมา happy birthday ผู้ใหญ่นะครับในวันครบรอบก็ขอผู้ใหญ่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผู้ใหญ่เหมาและผู้ใหญ่เทิดนะครับ
ครับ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 
ครับผม
โอเคเอาผู้ใหญ่มารับก็โอเคแล้วอันเดียวกันนั่นแหละ
ครับ ก็ ผมให้เขาเขียน birthday ผู้ใหญ่เหมาผมไม่รู้ว่าผู้ใหญ่เทิดด้วย
ไม่เป็นไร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 ไม่
ของ
<laughs>
ด้วยกัน
ผู้ใหญ่เทิดคือวันที่สิบหกผ่านมาแล้วค่ะ
นะครับครับผม ครับครับผม
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่
ก็
ก็คือ
ปีหน้าใหม่ไม่รู้
ก็คือเขาจัด
ปีหน้าปีหน้า
ครับ
พร้อมกันนี่แหละ
มาต้อง
ได้คุณอนุวัฒน์แล้วก็
ก็แต่มันก็จะถี่กันเกิน
ทีมงานยูทูบเบอร์นะครับ
เออนี่แล้วก็
ครับ
ปีนี้เพิ่งจะสิบห้าเองนะกลับหลังกลับหลัง
อ่า
เออ
ห้าสิบเอ็ดปี
เออ
ผมว่าจะเอาตัวเลขมาทีแรกไม่มีเดี๋ยว
นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ให้ความสำคัญนะครับกับการขายวันเกิด
ไม่รู้จักผู้ใหญ่ ครับ
ของผมนะครับอ่าผมก็
ก็มันได้จัดแล้วกันอันนี้
ผู้ใหญ่ขยับไปนิดนึงค่ะขยับขยับไปนิด
คณะกรรมการเขาเริ่ม จัดให้ก็เอาโอเคครับครับ
ครับ ขอให้มีสุขภาพ
ขอบคุณครับ
ครับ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 ขอบคุณลุง
ร่างกายแข็งแรงทั้งคู่นะครับ
ครับ
พล
ครับ
คุณอนุวัฒน์แล้วก็ทีมงาน YouTube นะครับที่มาวันนี้
ครับ
ก็อยากจะให้กินข้าวเย็นด้วยอยู่เขาทำกำลัง
กินข้าวด้วยกันนะคะ
ลาบไก่
จะเสร็จแล้วล่ะ
กำลัง
อย่างดี
ลาบไก่
ทำลาบไก่จะเสร็จแล้วค่ะเหลือแค่ปรุง
สักคำ กินก่อนแป๊บนึงเดี๋ยว
นะ
ครับ
ก็กลับนะอ่านั่งนั่งนั่งก่อนนะครับก็ขอบคุณลุงพลนะครับที่
ครับนั่งแป๊บนึงครับ นั่งกินเป๊ป
ครับ
มอบเค้กมาผู้ใหญ่
ซี่สักแก้วก่อนนะ
ครับผม
เหมาก็เหมือนผมวันนี้ก็คือรวมกันแล้วปีกายเหมือนกันก็เขาจะจัดทีเกินก็
เอ้า
ปีเดียวกันไหมครับหรือว่าคนละปี
สิบครับปีเดียวกัน
เราก็ไม่ได้ปีเดียวกัน
ที่เดียวกัน
เรียนชั้นเดียวกันด้วยกัน
ห่างกัน สามวัน
เพื่อนกัน
ผมสิบหกผู้ใหญ่เหมาสิบเก้าธันวาเหมือนกันหนึ่งหกเหมือนกัน
ทำไมไม่เกิดพร้อมกันเลยล่ะ
นี่ค่ะกำนันก็ก็มาแล้วค่ะกำนัน
นะ อาจจะผู้เฒ่าหลงก็ได้
อ๋อ
หมอตำแยไม่ว่าง
ครับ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 เออเอาพอดีกำนันก็มา
เอากำนัน ค่ะเชิญค่ะ
อ่ากำนัน
วันนั้น
กำนัน
ก็มา
วันนั้นเผอิญหมอตำแยไม่ว่างเหรอว่าง
มา มากำนัน
อ๋อ
กำนัน
หมอตำแยมีคนเดียว
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็เลยอดไว้ก่อน
ก็เลยอั้นไว้ก่อน
วันนี้กำนันก็มาแต่ไม่ไม่ไม่ใช่กำนันนกนะ
สวัสดีครับท่านกำนันสวัสดีครับมา
กำนันสายากำนัน
สวัสดีครับ
มามา
สายา
สวัสดีครับ
มา
เอามา
วันนี้ท่านกำนันก็มาด้วยนะครับมากิน
อ่า มา
เอาผู้ใหญ่
เข้ามา
ข้าวเย็น
ไปใส่ตู้
เข้ามาพี่
มา
เย็นไว้ก่อนมันจะได้ไม่
มาวันเกิดผู้ใหญ่มาไม่ต้องไม่ต้องถอดเสื้อนะ
เค้กมะพร้าว เอาใส่ฟรีซไว้ก่อนครับมันมันจะได้อร่อย
ไม่ต้องถอดเสื้อ สบาย
ครับ
ไปอ่า
นะครับ ตัวนี้แหละเอาตัวนี้มั้ง
อ่านะครับกำนันก็มาร่วมด้วยนะครับวันนี้เราดีมากเลยครับยินดีเลยครับนั่ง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 คุยกันสัก
ครับ
วันนี้
ข้าวกินข้าวสักก่อน
เอาอย่าลองดูยำหนึ่งสหาย
อ่า เดี๋ยวปีหน้าปีหน้าปีหน้าค่อย ค่อยจัดใหม่
ครับ
ก็ว่าเสนอมันสิบแปดพอดีอยู่กึ่งกลาง <laughs> แล้วปีหน้าเอาใหม่ไม่เป็นไร
ขอบคุณครับ
ครับครับก็อ่า <coughs> ก็มันจัดมันก็จะถี่เกินก็ก็จัดไปด้วยกันนี่แหละ
ค่ะลุง
ครับอ่า
ครับ
ครับนั่นแหละมันก็มันไม่ไม่ได้ทำการทำงานแล้ว <laughs>
มันที ทีเกินไปอ่ะ ผู้ใหญ่แพทย์ว่าทีเกินไป
เออโอ้
บุญประทายข้าวเปลือก
เออ
วันที่ยี่สิบห้าผมอาจจะให้
ยี่สิบห้าอนุวัฒน์มา
พี่นวัดกับทีมงานมานะครับ
ที่ลุงพลติดไหน
ผมไปธุระ
บอกเอาไม่เป็นไรไม่ไปว่ากันไม่ได้ว่ากันเราไปก็ไปใครอยู่ก็ได้
ครับ พี่กลับ
ยี่สิบหก
ปทุมเมื่อไหร่ยี่หกพอดียี่หก
เออเออ
ผมกลับมาถึงวันครับ
เนี่ย กินข้าวด้วยกันวันนี้
ค่ะ
ลาบไก่นี่ แซ่บ
Happy Birthday นะคะผู้ใหญ่
ประมาณตุ้มโฮม
ครับ
นะคะ
ครับ
ค่ะ ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรง
ครับ
ก็แจ้งแจ้งผู้ใหญ่
นะคะ เนี่ยค่ะ
ครับ
เหมาไปแล้วว่า
ค่ะ ค่ะ
คนที่ไปช่วย ขนเต็นท์คนอะไรนะ
เออ
ก็ วันที่สามนะพี่
เห็น วันนั้นกระหล่ำไปใส่
มา
ตะแกรงมอเตอร์ไซค์มาจากไหนถามพี่ถามน้องก็ไม่มีใครเอามาเอ้ยกระหล่ำนี้มันมาจากไงวะปริศนา เออมัน
คือละมีดเท่า
ผมก็
ข้าวมา
นี้แหละ
เนาะ
แล้ว
พอดีผมก็เดินไปบ้านบ้านลุงหนวดบ้านประจุน ก็ผมก็พูดเรื่องนี้ก็มานี่มานี่มันมาเดี๋ยวสิสิว่าให้ฟังมันมาเออมาจากไหนนะ
ครับ
เออบอกว่าอนุวัฒน์เอามาให้
ครับ
เออ
มาแต่อะไรนะไปเที่ยว
หวานเมื่อวานนี้
เออก็ได้มา
ผมอันยายนึ่งนึ่งกินกับนึ่งปลา
เออมันหวานแล้วกำลังสดเนาะ
ผมกินนี่จนเนี่ย
ห่อใหญ่
<laughs> นึ่งปลานึ่งปลาจ้า
เออ เออ
<laughs> กินข้าวมานั่งคราวนี้มันมันเวียนหัวแล้วมันกินเยอะ
สักแก้วไหมลุงพล
ไม่ครับ
นะ
ไม่เอา
เอาเป๊ปซี่เป๊ปซี่
เอาเป๊ปซี่สอง
เป๊ปซี่มาเนี่ยไอ้อ่าน้องนิ้ง
สามสี่
ค่ะ
เป๊ปซี่สองแก้วได้ยังไปดอกนั่งอันนั้นแม่บ้านนะ
ไปอยู่บ่
ห่างจังหน่อยนะ
อัน อันนี้ท่าน
ส่วน
ไปอยู่บ่
กำนัน
กำนัน
ระเบียบ
ใช่ไหมคะ
ไปอันผู้ใดนี่
ท่าน ท่านกำนันใช่ไหมคะ
ไปใส่ก็ไอ้
ครับอ๋อ ค่ะ ท่านกำนันนะคะ
ไอ้ยังว่าเอาว่านอนนี่ระเบียบวาระศิลป์นี่
<chuckles> สวัสดีค่ะ
เออ ไปแล้วว่าเขาเตือนไปก็ต้องไปนะ
โอ้ ยคักอีหลีว่ะ
เออ
กับข้าวนะ
<laughs>
พี่ไอเทิดไปบ่
ค่ะ
ไปแล้วเขาซ่องมากก็ได้ไปตัวเนาะ
ไปดิโอ้แน่นอน
เฮาก็ยังฮอดเขาแม่นบ่ลุงพล
ครับ
สี่สี่
เขามาเฮาก็ได้ไปแล้ว
เออคุณแอนด้วย
เออ ก็ไปประทาเบิ่งกันอยู่แล้วมาแล้วบ่บ้านนั้นบ้านนี้ได้บ้านนี่เออ
อันนี้ลองลอง
ฮอดกันเด้
ลองจอดไม่ให้กำนันนะ
ครับ
ลองลอง
วันเกิดผู้ใหญ่เหมา
ไป
แล้วก็วันคล้ายวันเกิดนะคะ
สี่ห้า
ย้อนหลังผู้ใหญ่เทิดศักดิ์นั่นเองนะคะ
ตำบลนี่ไปหมดแล้วมาสองเพราะเราก็ออกงานบ่อยเนาะ
นะลุงก็
ตอนนั้นมาก็รู้จักคนเยอะ
เอ่อมาร่วมงานมาเซอร์ไพรส์นะคะ ค่ะ นะคะ เค้กนะคะ
ก็มันก็แล้วแต่
เมื่อน่ะเมื่อ
ขอบคุณที่
แล้วผู้ใหญ่บาง
น่ะไป
ต้อนรับ
คนก็ไม่
รถไฟไป
ดีมากเลยค่ะ
ได้ไปไหนแล้วไม่รู้จักใคร
ไป
กับข้าวเนาะ
แล้ว
ข้างหน้าไปรถกำนันเนาะ
จัดงานก็มีแต่บ้านตัวเองแล้ว
อืม
ไปสองขั้นพ่อเนาะ
แม่นครับไปสองคัน
ไป
อือฮึ
อันนี้ไปรถเนี่ยแท้เนาะ
มื้ออัน
ยี่สิบสองยี่สิบสอง
ยี่สิบสองอ่า
ตีห้านะ
อ่า
หารถตู้แพงโพดรถตู้
ว่าไปรถเท่านี่นะมันจะประหยัด
ขอบคุณค่ะ
เอาเอากินเลยกินกินกินครับ
ไปอบรมเรื่อง ยาเสพติดนี่แหละ
อัน อันน้องหญิง อันน้ำเป๊ปซี่โอ้มาแล้วมาแล้ว
ไป บ้านละคน
อ
เก้าหมู่บ้านื
เออ
มเสียดายป้าไม่มา
คราวนี้จะได้ตรวจ
มีกอยกุ้งด้วย
โอ้ยคนเสิร์ฟก็งามเลยพุ่นน่ะลุง
จะได้เข้าไป
ป้า
พล
ตรวจเยอะอยู่นะ
เสิร์ฟคนสวยนะคะ
ครับ
ป้าจ๋ากอยกุ้งเร็วป้า
ก็เป็นนางรำ
ป้ากอย
ผู้ใหญ่
อยู่ที่
กุ้ง
ต้องต้อง
จำปา
ต้มต้ม
สุ่มไปนะ
อ่าจำปาดงนี่แหละค่ะนางรำทั้งนั้นเลยนะคะ
สุ่มไปไม่ต้องบอกวันผมพวกผมอ่ะ
อ่า
มันต้องสุ่มครับ
สวัสดีค่ะ
เพราะว่ามันอยู่ในบ้านเลขที่
ถ้าเราจะ
อืม
มัน
ครับ
มีแต่คน
มีขึ้นมาแหละ
ถ้าเราจะตรวจอะไรเราสุ่มมาเลยดีกว่า
สวยๆนะคะ
เออเออเออ
อันนี้ก็เรียกว่าตักกินแบบ
ไม่ต้องให้เขารู้ตัว
เอากินได้กินได้กินได้
บุฟเฟ่ต์เนาะ
แล้วก็
ค่ะ
เพราะไม่นั่งกิน
รับ
เอาเลย
ที่โต๊ะนะคะนี่
ไปเลยเนาะครับ
มาดู
ออกไปเลย
เอาเลย
กับข้าวนะคะ
นี่บ่ เดี๋ยวสาวเสิร์ฟพลันนั่งอยู่นะกินท่า
ถ้าเราก็ไม่เห็นเขาก็บอกก่อน
กับข้าวนะคะ
เอาเลยเอาเลยเงา
ใช่ไหม
มีผักสะเดานะคะ
ลุยเลย
ใช่ใช่ใช่พูดถึงว่าถ้าถ้าไปตรวจอ่ะ
มีลาบหมูนะคะอุ้ยน่า
กำลัง
เข้าไปเลย
กินมากเลย
เอา
ครับแจ้งวันหนึ่ง
นะคะ
เอา
แล้วเข้าไปเลย
ข้าวเหนียวร้อนๆ
อืม
โอ้มันนี่คือกินอันนี้
นะคะ ผักนะคะผักสด
เอา เอาเราเอานี่ไหม เอาเหล้ามาให้กับนั่นได้ไหม
โอ้ยคุณ
อ๋อเออเออแล้วไป
เอา อันอันแต่แต่
เดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวโหลดลง
นี่ละนี่ละนี่ละ
เอาเอา
มาวันหนึ่งเนาะ
เอามาผสมเลยมาเท
เอาเอา
ปีหน้าเนาะ
ใส่เลย
เอาเราไหม
มันเหลือสิบแปดพอดี
อืม
เอาเหล้ามันมาโหลดเนาะ
โอ้ยจังแล้วมันหลายแก้ว
คนละครึ่งทางบ่
เอามาเอามา
เออขึ้นมา
พี่บอกพี่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย หนึ่งนะ
หลานได้เรา
จ้ะ
ได้เก็บแล้ว
ครับแล้วนี่ท่านนายกมาไหม
ไปนวดไปนวดนะ
เอา
ท่านนายกมาไหมวันนี้
ที่มาเหรอวะ
มา ก็พวกผมก็
นวดหนักอยู่นะ
ธรรมดาอยู่เพราะว่า
ใส่ก้อยกุ้งหัน ใส่ก้อยกุ้ง
ก้อยกุ้งก้อยกุ้งก็มี
อ่า
ถ้าผมไปจัดแบบเวลา
นะคะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
วันเกิดลูกบ้านแบบ
โอ้พูดพูดพูด
นี่ไง
ไปกินแต่
พูดพูด
นี่ไงกอยกุ้งเนี่ย
ของเขาอะนะ
เห็นแล้ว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 
คิดถึงป้าเลยเนาะ
ของเรา
เห็นแล้ว
เออ
เห็น
เดี๋ยวบอกท่าน
โอ
แล้วเห็นแล้ว
นายกแล้ว
้ก้อยกุ้งใส่มะกอกนะคะเอฟ
อืม
ซี ต้มร้อนๆ
เรามายากกลางคืนนะ ค่ำๆมาห้าหกโมงเนี่ยเราจะกลับแล้ว
กับข้าวไหม
ครับ
อยู่บ่ได้แล้ว
อืม อบอุ่น อบอุ่นนะคะ ค่ะ
อืม
อืม แป๊บหนึ่ง
ปดากินมา
พริกทอดพริกทอด
ค่ะ
มันมันสิเข้าได้เวลาไปเต้นหมอลำน่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอาเอา
มันสิเข้าบ่ได้
คลิปนี้นะคะก็มาเด้อมาตุ้ม
เอาเป๊ปซี่สองแก้วหน่อยนะ
มีแล้ว มีแล้วค่ะ
โฮมกันเด้
อ๋อมีแล้วป่ะ
อ ก็ Happy Birthday นะคะให้กับผู้ใหญ่ทั้งสองนะคะ
ครับมามามา
อืม
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็ง
โอ้
อ๋อกรรมการสายัน
แรง ปราศจากโรคภัยนะคะ
อ่าอ่านั่งใกล้ๆกันโลดนั่งใกล้ๆกัน
ขอให้เป็นผู้นำเจริญ
สำหรับ
โลด
รุ่งเรือง
คลิปนี้สวัส